ขออีกหนึ่งเมนูครับผมตอนเย็น กับปอด ปรัดดี บ่แม่นบอกสองสาวนะครับข้าวหอม ข้าวหอม โอ้ นี่ครับผมเคี้ยวคึมลืม จัดไป ส้มบกกอกครับผม ปกติสั่วมื้อนี้ผมจะเฮ็ดสั่วนะครับ สั่วปอดมันเป็นจังไดวะติ ผู้ใดเคยกินเนี่ย ผมก็บ่เคยกินคือกันแหละครับ ครั้งแรกครับผมสั่วปอด บอกเลยน้ำซุปนี่มันนัวแล้ว บ่ต้องใส่หยังหลาย หอมเป้หอมเป้ ปกติเขาจะซั่วไก่กันนะครับตัวนี้ผมจะซั่ว ซั่วปอดครับวันนี้เมนู อืม แต่ไก่เขาก็ฉีกเนาะตัวนี้มันฉีกบ่ได้แล้ว ช่วยแล้วก็เอากลับลงไปแล้ว ติดใจครับเมนูนี้ ปอด อาจจะต้อง อย่าหามาให้อีกแล้ว แซ่บ มันเด็ดที่ตอนเราปรุงนี่แหละครับผม มันจะหอม มันจะได้ความหอม ของผักของอะไรหลายๆอย่าง นี่ เฮ็ดแห้งบ่ได้เด้อครับตีสองแล้ว เพิ่นนอนเพิ่นนอน นี่ กึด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  สุดยอด เป็นกระดูกอ่อนเลยเหรอครับแซ่บ เมนูอะไรไม่รู้ครับรู้แต่ว่าแซ่บแซ่บมาก พริกป่นลงไปครับผม มันก็สิเป็น เจ้าสีต้มหรือเจ้าสีสั่วเจ้าสีหยังแล้วครับ ถ้าต้มมันก็สิบ่ใส่ข้าวคั่วเนาะเอาเลยใส่ข้าวคั่ว มันก็จะกลายเป็น ซั่ว นี่ครับผัก น้ำซุปผมบ่ปรุงเพิ่มแล้วนะครับมันนัวแล้ว นัวแต่เว้นแล้วครับผม บักเงกบักเงก ซั่ว อ่านี่ ซั่ว ของแท้ครับผม ซั่วปอดใส่บักเงก อือนี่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  ซิม ชิมครับผม อืม หอม หอมผัก น้ำซุปมันได้เหรอครับ ได้จะเว้นแล้ว ไม่ได้ปรุงยังเลย หอมข้าวคั่ว หอมบักกอก หอมเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ได้การเลยครับ ชั่วปอด ชั่วปอด ใส่บักกอก โอ้ย เบิดคำสิเว้า แต่คำ อืม สุดยอด ครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม นี่ครับ มีทั้งอีเขียว แล้วก็อีเขียว <laughs> เป็นเมนูกับแกล้มไปนะครับวันนี้ ข้าวจักจะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้ จวดกันครับ มีซองเขียวครับผม คักขนาดแซ่บแซ่บครับผม มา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  เมนูปอดครับ ปอดทั้งเที่ยงทั้งแรงเลยวันนี้ ครับ จวดครับผม ไป ลาลาลา